เอ่อ เอาจริงๆแล้วเออเรื่องเนี้ยเบลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในแบบโดยตรงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเบลก็ไม่ได้มีโอกาสได้ติดตามอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเบลเชื่อว่าทุกๆฝ่ายพยายามทำในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดทั้งในเรื่องของเออสังกัดก็ตามหรือว่าทางแฟนคลับหรือว่าคนที่รักศิลปินอะไรหรือตัวศิลปินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบลถือว่าแบบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายแล้วกันแล้วเบลก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันคงจะมีอะไรที่เป็นความชัดเจนหรือมีแบบมาตรการหรืออะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
สร้างความอุ่นใจให้เราอย่างไรบ้างครับพี่เบลกับกับเรื่องการการดูแลศิลปินการปกป้องศิลปินอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะคืออืมเอาจริงๆแล้วเบลก็คิดว่าเอ่อในที่สุดแล้วอ่ะคือตัวเราอ่ะจะรู้ตัวดีมากที่สุดอยู่แล้วว่าแบบเรื่องมันแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างที่ผ่านมาช่องเขาดูแลเราอย่างไรบ้างตลอดตั้งแต่ทำงาน
ก็ช่องก็ดูแลเบลดีค่ะดูแลเบลดีตลอดค่ะ
คือหลายคนมองว่าเวลาเจอเบลเจอกระแสดราม่าหรืออะไรเหมือนเขาไม่ค่อย take action ออกมามากเท่าไหร่เลย
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการของเราหรืออะไรที่แบบเหมือนออกมาแล้วมันมีความชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนลุกลามไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็มีการถาม เบื้องหลังหลังบ้านอยู่ใช่ไหมครับพี่เบลว่าแบบมันมันสามารถ
ค่ะถามถามตลอดค่ะถามตลอดค่ะ
แสดงว่าเขาก็ไว้ใจในประสบการณ์ชั่วโมงบินของเรา
<laughs> ค่ะคือเหมือนอาจจะเป็นแบบตัวเราเองที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
หรือว่าเขามั่นใจว่าเราเบลสามารถควบคุมมันได้เบลอ
เบลเอาอยู่
โอ้อันนี้
ยู่
เออ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอืม
มาพูดถึงเคสพี่โป๊ปพี่โป๊ปขุดขุดเรื่องอดีตมาเยอะเหมือนกันพี่เบล
เออ
เราเป็นห่วงพี่หมื่นเราเนี่ย
เออ
อันเนี้ยเราแบบไม่ได้ไม่ได้ มีโอกาสติดตามดูจริงๆเพราะช่วงนี้แบบถ่ายละครทำอะไรแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
พี่เบิร์ดพี่โป๊ปก็โดนโจมตีหนักมากจริงๆ
อื
เราเราในฐานะที่เคยทำงานใกล้ชิดกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ม ก็เห็นอกเห็นใจทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเออพี่โป๊ปหรือว่าเป็นใครก็ตามที่โดนแบบอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ความเป็นสุภาพ
ในในส่วนของเรื่องดราม่าคงไม่มีใครอยากแบบไปอยู่ในดราม่าอะไรทางนั้นอยู่แล้วค่ะ
ความ ความเป็นสุภาพบุรุษของพี่โป๊ปเองพี่เบลน่าจะได้เคยสัมผัสตรงนี้มาเหมือนกัน
เออน่าจะได้เห็นมากกว่าคนอื่น
อ๋อค่ะก็สำหรับตัวเบลในฐานะเหมือนแบบเราเออทำงานร่วมกันเนาะแบบเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเขาก็เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเราทำหน้าที่ในส่วนของแบบทั้งสองฝ่ายได้แบบเอออย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเวลาทำงานเขามีความให้เกียรติเราอยู่ให้เกียรติแบบว่าเออเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่ไหม
ให้เกียรติค่ะให้เกียรติค่ะแล้วก็เหมือนถ้าเป็นเหมือนฉากที่อาจจะต้องมีอะไรก็จะ เอ่อขออนุญาตหรือว่าแบบเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมีตลอด
อีกเรื่องนึงค่ะพี่เบลขออนุญาตที่ไปออกสามแซ่บแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เจอกับพี่วิวขึ้นมาแล้วแบบคนไม่เชื่อพี่เบลว่ามันเป็นพรหมลิขิตแบบนั้นจริงๆหรอ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ค่ะก็จริงค่ะคือเหมือนแบบมันมันมันดูเกินจริงอะเราก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะออกมาเล่าหรืออะไรอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะอืมแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ เออ
อย่าง
ไม่รู้จะโกหกทำไม
อย่าง detail คนบอกว่าขึ้นเครื่องบินคนเดียวจริงๆได้ใช่ไหมแบบเป็นนางเอกระดับซุปตาร์ขนาดนี้
ได้ ได้ค่ะ
ปกติเดิน ทางคนเดียวบ่อยไหมพี่เบล
ก็อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็เหมือนก็เป็นการปลดล็อกหลังจากนั้นก็มีการเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องการแลก contact อะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ก็หลายคนก็เชื่อว่าพี่เบลจะให้
ผมก็รู้สึกว่า
contact จริงๆหรอจะให้ไลน์จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเบลก็มีเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกันแล้วก็มีแลก contact แลกอะไรกันสมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าเรามีเหมือนเพื่อนได้หลายๆวงการรู้จักคนได้แบบหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
เพราะสิ่งที่เราออกมาเล่าเราก็มั่นใจแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงที่สุดที่เบลมีแล้ว
โอ้ยแน่นอนแน่นอนค่ะ
แต่คนยังติดใจตรงที่ว่าเราไปต่อนานต่อแถวนานไหมคะกับพระแม่ลักษมี
อืม
เรามีวิธีแนะนำไหมว่าเรายังไงชูรูปผลดอกบัวไปทั้งบ่อหรือยัง
เออ
เบลไม่เคยโชว์รูปค่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละเหมือนมีคนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่
ไง
อ่า
ว่าค่ะ
แต่คนยิ่งไม่เชื่อไปใหญ่หรือว่ามันเบลทำจริงเหรอ
นาน
เออ
ทำอะไรนะ
ไป
หมายถึงไปไปขอพระแม่
ไปขอ
ไปพอเออ
พระแม่ลักษมีขอพร
ก็ปีที่แล้วที่มีสัมภาษณ์ไงแล้วเบลก็เลยเหมือนแบบพูดไปว่าเออเออก็ต่อคิวอยู่เหมือนกันยังไม่ได้คิวนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบพูดกันเล่น
เออ แต่จริงๆไม่ได้แต่จริงๆเบลไม่ได้ไปทำจริงๆใช่ไหม
ๆคือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างนี้
เอาฟิลไปอีกไป
มีเบลก็มีค่ะก็มีแบบบางทีเพื่อนๆหรืออะไรหรือว่าเป็นเอ่อในแก๊ง ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เคยไปค่ะ
แล้ว moment นั้นมันมันมันต้องถึงเวลาไหนมาถึงต้องแบบว่าต้องให้ท่านนิดนึงนะ
ช่วยแล้วอืม
ไม่เคยขอแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าเบลว่าส่วนตัวนะเป็นคนถ้าจะขอหรืออะไรอ่ะมักจะไม่ได้
อ่า
อ่าเราก็จะแบบโดยรวมซะมากกว่า
เราคือไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรงๆคือแบบเออมันส่วนใหญ่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วยเออ
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างตอนไปหาพระแม่แล้วเราขออะไรไปหมายถึงว่า
แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ
เราไปแก้บนเหรอ
<laughs> ก็ขอบคุณค่ะแต่ไม่ทราบว่าอะไรแต่ก็
ไม่ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
แต่ว่าถือว่าที่ขอไปนี่ตรงปกนะคะตรงใช่ไหมตามที่ขอเลย
คือมันไม่ได้มีปกไงคะตอนแรกอ่ะอืม
อ่า แล้วก็แค่ขอแค่ความรักดีๆอะไรประมาณนี้
อ่ะปกไม่มีแต่สเปคมันเป็นยังไงตอนไปขอ
ไม่ได้ขออย่างนั้นด้วยแบบเป็นความเมตตาขอให้คนเอ็นดูในแบบทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกินปก
เหรอคะ
เออ
สันปก <laughs> ลาเล่น
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเบลขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้ค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ใส่ใส่กันนะพี่เบลน่าต้อง